ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม สตาร์ท SmartKey TOYOTA REVO นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแท้นะครับ ที่ลูกค้าเบิกมานะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดครับ ถ้าต้องการ สตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถในระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกนะครับ มีสัญญาณไฟเลี้ยวพร้อมเสียงสัญญาณนะครับ เดินเข้ามาใกล้นะครับ รถก็จะปลดล็อกให้นะครับ ในฟังก์ชัน auto lock ของที่ร้านจะมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ จังหวะคลายล็อกนะครับ กดที่รีโมทก็ได้นะครับ กดล็อกนะครับ กดคลายล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะพร้อมสัญญาณเสียงนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถ เครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมท กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตเครื่องยนต์จะดับลงนะครับ ทดสอบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตัวนี้รีโมทอยู่ในระยะของรถนะครับ กดที่ปุ่มเหยียบเบรกนะครับ ปุ่มนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ตัวนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ กรณีลืมปิดประตูหรือปิดประตูไม่สนิทครับ เดินไปหยิบของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีเสียงเตือนมาสามครั้งนะครับ ว่ารีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณครับ ตอนนี้เดินกลับมาที่รถไม่มีรีโมทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่ารถจะไม่สตาร์ทนะครับ ไม่มีรีโมทนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มนะครับ รีโมทกลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ารีโมทกลับมาในระยะสัญญาณรถก็สตาร์ทได้นะครับ